มีวันไฟดีอ่อนอ่อนนวลในนา แสงไฟฟ้าแสงตะเกียงกะยังหุงจังแม่นคากเด้อลุง จังแม่นคากเด้อลุงมโหฬารครั้งนี้สีเหลื่อมพองพาวปวดเจ้าเจ้าสาวบ่าวอยากเห็นแฟนว่าอยากฟังลำแค้นว่าซาลือคือว่า ศรัทธาเจ้าทำบุญเกินมวลอาหารนี้ครบถ้วนมวลพร้อมคู่ส่วน ทุกสั้นสั้นได้มาพอมาหมอ เข้าเต็มขันเต็มโอมากยากันมีพร้อม ไผกันมี มาพร้อมโมทนานำทรง อันนี้สงก็ได้ใจเจ้าปรารถนา ส่วนผู้ขาได้ลำเดียวลำเมินขออำนวยอวยพรแก่ศรัทธาผู้จะใจกว้าง ศรัทธาใจใส่กว้าง บริสุทธิ์ผุดพอง สาธุเด้อให้เจ้าไปเกิดห้องเมืองฟ้าไม่สะเทือน ให้เจ้าเลี้ยนวิรยาฐานาผลบุญเดชาโชคใจรวยแบ่ง ให้เจ้ารวยเงินแบ่งกระเป๋าเงินให้จงตรง ให้คนสาปงปงศรัทธาได้แต่งทาน ปีสิมาให้เจ้ารวยเงินล้านมันเบอร์มันโบกให้มีโชคเรื่อยเรื่อยฝันคิวขันสู่คืน นอนตื่นขึ้นให้เงินหมื่นมาหาศรัทธานอนเต็มตายาสิมีฝันลาย เลขของตัวใส่ลายถือรางวัลที่หนึ่งให้คนซาตึงตึงหลายครั้งต่อกัน งานหน้านั้นให้เจ้าเฮ็ดดูลาป้าคนมาหมดเมืองเลี้ยงเขาให้เมาลม ขอให้ศรัทธาโมมสงสารเนื้อฐานตำรู้นิพพานเลิศลำไว้นำเจ้า ให้สงถึงขนำเจ้า ให้สงถึง โอ้ยโอ้ยนา นา เอาต่อ มี พืชผักสวนครัวและไม่ต้องกลัวว่าจะขัดสน ปลูกไว้ในที่กะมลจงปลูกทุกคนไว้ริมรั้วบ้านจะทำอาหารได้ทันท่วงที ไม่ต้องไปซื้อไปหาประหยัดเงินตา ได้ดีค่าตะไคร้ ควรมีพริกผักชีนั้นหัวลาพา กะเพรา ขันนาจะใช้เงินตาซื้อมาทำไม ปลูกไว้ริมรั้วจะได้สดใสด้วยไวตามินปลูกหอมไว้ใส่ขวดซีนปลูกผักตำนินลวกกินกับแก้วปลูกผักแพ้ไว้ใส่ลาบก้อย ซอยใส่นั่นเม่นใส่บีดีละมี ผักบุ้งขันต้นบักฮุงกะละเม่นหอมปีสาลาเพ แนวผักออมแกงก็พอได้สั่งวันใจ น้ำด้วยถึงข้าวสวยคิดให้ทวนทีขั้นได้ซุป ได้ซุปกะละเม่นบักมียังสีได้กะเม่นใส่หอมกะนั่นละนาคนไทยนี่นา ละนาคนไทยนี่นาต้มสมกบยังสีได้ใส่คาต้มสมปลากันยังพอได้ใส่ปลูกหัวสิงไข่ไว้ริมรั้วปลูกผักสวนครัวไว้หลังบ้านและหลังบ้าน
มาบัดนี้ศรัทธาแต่งกองทานท่านศรัทธาทำทานลูกหลานก็มาสวยมิตรสหายก็มาด้วยญาติวงวานก็มาแน่ดูพิลึกแท้ๆงานท่านเสื่อนบานพวกหมู่บ้านใต้ออกตกเหนือคนก็หลายเอาเหลือไก่ไก่ไหลเขาบัดเส้นเจ้าพิมพ์หลายกาดแจกเลี้ยงแขกแล้วบ่แล้วบ่ยังเลี้ยงพระสงฆ์แน่นทุกทรงเต็มเดินในสนามแล้วทุกคนในผามอังออซ้อซองยายไข่หวานนี่ก็มาลำลองสลองงานน้อให้ทานน่าสนุกสนานมโหฬารใหญ่ยิ่งหลิงจองซองไป ไฟกะไตแสงหุงมีว่อนไฟนี่อ่อนอ่อนนวลในนาแสงไฟฟ้าแสงตะเกียงกะเฮียงหุง จังแม่นคักนอลุงมโหฬารครั้งนี้สีเหลื่อมจะพองเผาปวดเจ้าเจ้าสาวบ่าวจะเห็นแฟนมักจะฟังลำแคนภาษาลือคือเว่า ศรัทธาเจ้าทำบุญเกินมวลอาหารมีครบถ้วนมวลพร้อมคู่สู่อัน ถูกซ้ำสั้นได้มาเพาะมาโม่เข่าเต็มขันเต็มโอมากยากะมาพร้อมไผกะมีมาพร้อมโมทนา โอ้ยนำทรงอานิสงส์กะได้ใจเจ้าปรารถนา ส่วนผู้ขามาลำแอวลำวอนขออำนวยอวยพรแก่ศรัทธาเด้อใจกวงไผกะแซวแซวทวงว่าศรัทธานอกกาแก่ สาธุเด้อให้สนะบาปแพ้ม่านหายภายนี้งานมือนี้ดีเด่นเห็นประจักษ์ไผกะสมเสยคักว่าอิ่มเต็มศรัทธาเลี้ยงศรัทธาใจใสเกียงบริสุทธิ์เด้อพุทธพอ งสาธุเด้อเจ้าไปเกิดห้องเมืองฟ้าไม่เสถียร ให้เจ้าเลื่อนวิรยะฐานะพลาบุญเตสะให้โศกไส้รวยแบ่ง สาธุเด้อจะได้มียามแห่งกระเป๋าเงินให้เจ้า ตรง ตรง ให้คนตาโป่งโป่งศรัทธาดันแต่งท่านปีสิมาให้จะรวยเงินล้านหมานเบอร์หมานโบกให้มีโศกเรื่อยเรื่อยให้ฝันคิวสู่ขึ้นนอนตื่นขึ้นให้เงินหมื่นมาหาศรัทธานอนเด้อเต็มตาอย่าได้มีเด้อฝันหายเลขหกตัวไส้ลายได้รางวัลที่หนึ่งให้เจ้าโดนตึงตึงหลายครั้งอันต่อกัน งานหน้านั้นให้ได้เฮ็ดดูลาเป่าคนมาเจ็ดเมืองเลี้ยงเขาให้เมาลม สาธุเด้อขอให้ศรัทธามมสงสารนอฐานตาม สู่นิพพานเด้อเลิศล้ำขันนำเจ้า ให้สงถึงขันนำเจ้า ให้สงถึงบุญมี โอ้ยนอ บุหรี่มีพิษถึงตายลูกหลานทั้งหลายทำไมชอบมันสูบกันจ้าละวันบางจับกลุ่มกันหรือนึกว่าที บางสูบเพื่อคลายอารมณ์ทนทุกข์อกต้มราหกระเฮ บุหรี่ก้นกล่องลองเฮอย่านึกว่าเทมันอันตรายเด็กๆอย่าไปทดลองถุงลมพงป่องปอดเป็นมะเร็ง สูบยาเหมือนฆ่าตัวเองสังคมบิดเบ่งไม่อยากแลมองอายุต่ำกว่าสิบแปดพกซื้อบุหรี่นั่นผิดกฎหมายจงพากันเลิกให้ได้คืนสูบต่อไปปอดจะดำดำดำแพทย์หมอจำนำขอเตือนขอห้ามเศร้าสะเด้อลูกหลานน้องพี่สูบบุหรี่แพทย์หมอเตือนไว้มันบ่ได้ประโยชน์อีหยังมันสีฝังตนโตเฮาซ้ำบันทอนกายคือตายพรทรงปีสามสิบหกประกาศโป่งโป่งคงหูกันอย่างทั่วถึงสามหนึ่งเดือนพฤษภาวันงดสูบยากันทุกทั่วแดนที่ไหนหรือว่าไทยแลนด์ทุกถิ่นดินแดนรู้กันไปทั่วรู้จักตระหนักถึงตัวอย่าหลงเมามัวทุกมั่วอบายสูบยามันอันตรายปอดทนไม่ได้เกิดโรคมะเร็ง อวสานสุดเสียงการลำสิได้จากสิได้ภาคพี่น้องไปแล้วคู่สู่คนบุญก็มวลมากล้นคนกำลังมาหลายรวมทั้งหญิงทั้งชายมาอังอหนาแน่นฝ่ายกำนันกรรมการผู้ใหญ่บ้านยายขอลา นอไปก่อน แม่ลูกเต่าเราอ่อนขอลาเด้อบัดนี้ปีหน้าจังพบกัน ปีใหม่นั้นจังมาพบกันที่ สวัสดีเด้อคุณตาสิจากลานอไปแล้วจังว่าแถวทางกำที่ฟังลำของยายอยู่ผู้ที่มานั่งท่านั่นฟังคาโอลำมันนักจำเป็นแล้วเวลา มาไล่ขอลาไล่พวกพี่น้องไปแล้วกะบ่เห็นเมื่อเดียวได้เล่นฟ้อนแอนบนเวที บ่อยากหนีไปไกลห่างกันพอดีขอให้สุขีมันเสมอมัน เด้อคือเก่าอย่าได้หูล้นเศร้าเหลืองการล้นใบ ปีใหม่นี้ให้มีแต่ความสุขทุกข์จะมีมาพานหมู่ม่านอย่ามาไกล ขอให้สีใสเหลื่อมคือทองเจ้าพัน แทง ให้พ่อท่านแข็งแห้งให้แม่ท่านแข็งแห้งทำงานได้ก้าวหน้าเด้อท่านจงเจริญว่าโอ้น้อยายสิขอสั่งเอิญผู้ที่อยู่แถวเวทีขอให้มีความสุขทุกภัยอย่ามาไกล พระลานามัยแข็งกล้าเช่าประชาทุกเราบ่ว่านุ่มและเฒ่าสบายบ้างคู่สู่คนบุญก็มวลมากล้นคนกำลังมาหลายรวมทั้งหญิงทั้งชายมาอังอ่อนอเต็มพื้น ละจังว่าในคืนนี้ยายขอลา นอไปก่อน เอาไว้ตอนปีใหม่พุ่นจังมาพอแม่นพบกัน จังมาพอแม่นพบกันฝันลอยลอยเออ เออ ละนา